ที่ทุกคนเห็นนี่ครับเป็นพาทุกคนเขามาเบิงเป็นของสหายคนจีนเพิ่นนะออกมานี่ได้เป็นแท่งๆเลยครับ รายได้ต่อปีนี่ดีครับครับผมเอาออก เต่าน้อยๆนี่ได้หกสิบ กระสอบถุงปุ๋ยนะครับ บางเต่าได้แปดสิบถุงปุ๋ย เต่าใหญ่ๆที่เป็นใหญ่ๆสุดนั่นได้สามร้อยกว่ากระสอบนะครับสิบโลร้อยห้าสิบครับผม กระสอบน้อยนะครับกระสอบปุ๋ยเขาเฮาครับผมนี่ครับต้องมีวิธีการของเพิ่นนะครับ ลองผิดลองถูกอยู่คือกันนะครับ เพิ่นเฮ็ดเป็นอาชีพหลัก นะครับปลูกบักม่วงน้ำปลูกอะโวคาโดน้ำอยู่กับสวนเพิ่นสหายเพิ่นนะครับ มีคนงานอยู่ เป็นคนเมืองมา อยู่ ห้าหกคนนะครับคนงานประจำเพิ่นจ้างอยู่น้ำกินอยู่น้ำนี่ครับไม่ ไม่ลำไย